สวัสดีครับ FINEDAY Channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ระหว่างการคิดแบบผึ้ง หรือแบบแมงวัน นักวิทยาศาสตร์ได้จับผึ้ง 6 ตัวใส่ในขวด 1 ใบ และจับแมงวัน 6 ตัวใส่ในขวดอีก 1 ใบ จากนั้นวางขวดแนวนอน โดยหันก้นขวดไปยังทางหน้าต่างที่มีแสงสว่างมากกว่า เราจะพบว่ากลุ่มผึ้งจะพยายามบินออกทางก้นขวดจนกระทั่งมันตาย จากการขาดอาหารและหมดแรง ในขณะที่แมงวันจะบินวนอยู่ในขวดชนไปชนมา แต่ก็จะค่อยๆทยอยบินหาทางออกมาจากขวดได้ จากฝั่งคอขวดที่อยู่ตรงข้ามกับก้นขวดซึ่งหันไปทางหน้าต่าง ทำไมผลการทดลองนี้จึงเป็นแบบนี้ล่ะครับ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าผึ้งเป็นสัตว์ที่ฉลาดมีองค์ความรู้ พวกมันรู้ว่าจะบินไปทางทิศไหนที่มีแสงสว่างก็จะเป็นทิศของการออกจากรัง แต่เมื่อมันอยู่ในขวดซึ่งมีสถานการณ์ที่ผึ้งไม่เคยประสบมาก่อน มันก็ยังเชื่อว่าความคิดแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลง คือบินออกทางแสงสว่างเท่านั้น แต่สำหรับแมงวัน เป็นสัตว์ที่ไม่มีความคิดเป็นตรรกะอะไร ดังนั้นเมื่อมันถูกจับไว้ในขวด มันจึงบินชนผนังขวดไปมาเรื่อยๆ จนในที่สุดก็พบกับทางออก ข้อคิดที่ได้จากบทความเรื่องนี้ คนฉลาดก็สามารถที่จะพลาดกันได้ หากมีความรู้แต่ยังยึดติดในกรอบเดิมๆ ในขณะที่ผู้ที่ไม่มีความรู้ หากทำในสิ่งที่แตกต่างกันออกไป ก็อาจจะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน ดังนั้น FINEDAY Channel ก็อยากเป็นกำลังใจ ผู้ที่ยังคิดหาวิธีการแก้ไขอะไรไม่ออก ก็ขอให้คิดออกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ